วันนี้ มื้อนี้มานำเสนอ ข้าวที่ผลิตให้ เฮาต้มให้เป็นข้าวกล้องเพื่อเฮาจะได้กินง่ายๆค่ะ ข้าว อินทรีย์ผลิตจากข้าวอินทรีย์ค่ะใน ข้าวกล้องเฮานี่มัน มี ในขวดหนึ่งเนี่ยมีอยู่ 4 อย่างตอนนี้ทำ4 อย่างก่อนเป็น4 อย่างคือ1ข้าวทับทิมสยามคือมะลิแดงแล้วก็ข้าวเหนียวแดง แล้วก็ข้าว ขาวมะลิ105แล้วก็ข้าวเหนียวหอมภูพาน คือมันแค่ทานให้มันเล่นๆง่ายๆแล้วก็ให้มันเป็นยาไปพร้อมนะคะ อย่างเด็กหน่อยยามมื้อเช้านี่เนาะโดยชั่วโมงเร่งด่วน ฟ้าวไปหลายก็บ่ต้องบ่มีเวลา ให้เด็กน้อยต้มข้าวต้มหยังให้กินก็คือสามารถเอาตัวนี้ไปกินได้เลย ง่ายสมมุติว่า หรือว่าผู้สูงอายุจังซี่เนาะยามมื้อแลงนี่โอ๊ย บ่อยากกินข้าวแลงหรืออยากลดความอ้วนอีหยังก็สามารถสิกินน้ำข้าวกล้องได้ แทนข้าวได้มีคุณค่าอาหารครบถ้วน นี่เป็นน้ำข้าวค่ะ
เอาออกจากตู้เย็นมาอุ่นก็ได้นะ
ใช่หรือจะ แช่ตู้เย็นไว้อันนี้มันเขาแนะนำให้ถ้าแช่ตู้เย็นเนี่ยสัก3 วันเพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารอีหยังนะคะ แบบว่าเอาออกมาอุ่น หรือคล้ายๆว่า อุ่นให้เด็กน้อยกินเนี่ยสิก็ได้ หรือผู้เฒ่าหรือเจ้าของหรือ วัยรุ่นนักศึกษาจังซี่ก็บ่มีเวลาเลยบ่มีเวลาสิหุงข้าวหุงหยังจังซี่ก็สามารถ เปิดตู้เย็นกินได้เลย แทนข้าวได้เพราะว่ามันเป็นข้าวหลายอย่างแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือสมุนไพรอยากแนะนำคือน้ำกระเจี๊ยบ เพื่อ ล้างไขมันในเลือดนี่ก็ประโยชน์เพิ่นกันมากมายเนาะกระเจี๊ยบมันก็เป็นที่รู้ๆกันอยู่ กระเจี๊ยบนี่มีประโยชน์หลายที่สุดคือคนที่เป็นหลายที่สุดคือไขมันในเลือด นี่เป็นสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนี่เป็นน้ำอีกตัวหนึ่งที่เราอยากนำเสนอ สักก่อนคำนี้ ราคาเขาพูดถึงราคาขวดละ10 บาท แต่ถ้า คุณจะสั่งซื้อเฉพาะในอำเภอนาคูนี่เขาไปส่งได้ค่ะ
ตอนนี้โปรโมชั่น
โปรโมชั่นคือ10 ขวด80 บาท นะคะหรือว่ามีงานบุญงานอะหยังก็แล้วแต่เถอะงาน เลี้ยงงานหยังสิค่ะ สามารถที่สั่งซื้อได้นะคะในราคา ส่งก็คือขวดละ7 บาท ส่งให้ถึงทีอย่าแต่ว่าอย่างหน่อยมีข้อแม้ว่า100 ขวดขึ้นไปถึงจะส่ง <laughs> ก็เอาเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาเจอกัน คราวหน้าค่ะ
คลิปหน้า